ออแพร์เป็นโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยเราแล้วก็ต่างประเทศทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับปลายฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่บ้านมาดามสุนะคะ คลิปที่แล้วเราก็ได้สัมภาษณ์มาดามไปนะคะ เกี่ยวกับเอ่อเรื่องราวชีวิตของเธอนะคะ น่าสนใจมากคลิปนี้เราก็มาเจอน้อง
ชื่อเมษาค่ะเมษา
น้องเมษา เมษานี่คือเกิดเดือน
<laughs> เกิดเดือนนี้ค่ะเดือนนี้ค่ะ
<laughs> เกิดเดือนกรกฎาแต่ชื่อเมษานะคะเพราะว่าถ้าจะเรียกเด็กหญิงกรกฎามันก็กระไรอยู่เนาะ
ค่ะลอง มันก็ไม่มันไม่คูลใช่
มันไม่ work มันไม่ work ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะก็เลยเรียกเป็นเมษาแทน
แม่ก็เลยตั้งชื่อเป็นเมษาแทนอ๋อแต่ว่าเรื่องราวชีวิตของเธอน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะประมาณนั้น
เพราะว่าเธอมาอยู่เนเธอร์แลนด์ด้วย
วีซ่าออแพร์ค่ะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศเอ่อเนเธอร์แลนด์ในฝั่งยุโรปอเมริกา
ออแพร์ ค่ะ
จริงๆแล้วมีหลายประเทศมากเลยแต่ไม่เลือกที่จะมาเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ว้าวเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เธอว่าออแพร์มันคืออะไรน่าสนใจอย่างไร แล้วก็มาทำอะไรนะคะ เกี่ยวกับเอ่อเนี่ยที่เขาเรียกว่าออแพร์นี่มันคืออะไรนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเมษานะคะ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เป็นคนอุดรค่ะอำเภอเมือง
เป็นคนอุดร สาวอุดรสวยจังเลย
<laughs> อยู่ที่อุดรเติบโตที่อุดรค่ะทำงานที่นั่นเรียนที่นั่น
อ๋อ แล้วก็เอ่อทำงานอะไรมาก่อนคะก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่
เอ อเออจริงๆแล้วเมย์เรียนมาก่อนเป็นเรียนระบบทวิภาคีค่ะถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็จะแบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตั้งแต่อายุสิบห้าแล้ว
ค่ะ อืม โอ
ตอนคือตอ้นเข้าปวสใช่ค่ะแล้วก็คือมีโอโอกาสได้ทำงานกับหลายบริษัทมากตั้งแต่ตอนเรียนปวชก็เรียนเอ่อได้ทำงานกับบริษัท
อ๋อ
ซี พี โอ หรือว่า เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองก็ประมาณสองปีครึ่ง
อืม โอ
แล้วก็มาถึงปวชสามนะคะก็ได้ทำงานกับ
้
บริษัท เซ็นทรัลรีสอร์ทกรุ๊ปค่ะกับ
ค่ะ
มิสเตอร์โดนัทเกือบปีค่ะเกือบปีจะไปปลายแล้วก็ได้ไปทำงานกับ
ค่ะ
Starbucks เป็นเวลา
โอ้
สองปีกว่าเกือบสามปีเหมือนกันตั้งแต่เรียนจนถึงแบบเรียนจบปีหนึ่งเลย
ค่ะ
แล้วค่อยออกมาเป็นออแพร์ในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
อืม อ๋อ แล้วเริ่มต้นยังไงคะถึงได้มาเป็นออแพร์
จริงๆแล้วการเป็นออแพร์นี่แบบเป็นอะไรที่เราไม่รู้มาก่อน <laughs> เราแค่เป็นเด็กบ้านนอกอยากมาเที่ยวเมืองนอกอยู่นานๆใช้เงินไม่ต้องใช้งบมากใช้งบนิดเดียวแต่ว่าได้มาอยู่นานๆได้เที่ยวหลายๆประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ออแพร์เป็นโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศไทยเราแล้วก็ต่างประเทศทั้งในยุโรปแล้วก็อเมริกาถ้ามีคนสนใจอยากไปอเมริกาสามารถไปได้ตั้งแต่อายุสิบแปดถึงยี่สิบหกปีค่ะส่วนในยุโรปก็ประมาณสิบแปดถึงสามสิบปีเลย อย่างเช่นประเทศเนเธอร์แลนด์ก็อยู่ได้ถึงอายุสามสิบปีเมย์ อยากมาที่นี่จริงๆแล้วอยากไปอเมริกามากกว่า เป็นประเทศใหญ่อ่ะเป็นประเทศในฝัน
อืม
แต่ไปไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าวีซ่าค่อนข้างที่จะยากสำหรับเราเราไม่มีคุณสมบัติพอหรือว่า ยังไงไม่รู้ <laughs> เขาก็เลยแบบเจ้าหน้าที่ที่สถานทูตเขาก็เลย reject วีซ่าเราไปสองรอบค่ะ ก็เลยเปลี่ยนใจมาที่ประเทศเนเธอร์แลนด์แทน
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วก็เปลี่ยนใจมาออนไลน์ที่ยุโรป เราสามารถเลือกประเทศในยุโรปได้ถึงห้าประเทศเลย ก็ได้แก่เนเธอร์แลนด์เบลเยียม เดนมาร์กนอร์เวย์แล้วก็สวีเดนค่ะ แต่เลือกที่จะมาเนเธอร์แลนด์เพราะว่าคนทั้งประเทศเนเธอร์แลนด์สามารถพูดภาษาอังกฤษได้
อืม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย จริงๆแล้ว ตอนตอนที่คิดเรื่องออแพร์ได้เป็นเพราะว่าตอนนั้นทำงานที่ Starbucks ค่ะทำงาน Starbucks ที่สาขายุทธาอุดรธานี
อืม
มีเพื่อนร่วมงานเป็นพี่ผู้ชายคนหนึ่งแกชื่อพี่โจแกเคยเรียนที่เบลเยียมแล้วแกก็เคยไปเรียนที่อเมริกาด้วย
อืม
และแกก็พูดภาษาอังกฤษเก่งมากด้วยความที่เราแบบทำไมเราถึงพูดไม่ได้
ค่ะ
แล้วทำไมพี่เขาถึงได้ไปมีโอกาสไปทั้งเบลเยียมไปทั้งยุโรปอเมริกาแล้วคนเรามันก็มีโอกาสเท่ากันหมดเพียงแค่ว่าเราจะหากันได้ไหม
อืม
แล้วก็มีอีกพี่อีกคนนึงค่ะที่ทำงานด้วยเหมือนกันแกบอกว่าน้องเมย์พี่จะไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วนะพี่น่ะจะไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งทำให้เราแบบว่าเฮ้ยเราก็อยากไปเหมือนกันด้วยไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นอยากมี
อืม โอ้ อืม
อะไรมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเงี้ยเราจะต้องหาโอกาสให้กับตัวเองซึ่งจะได้มาอยู่ต่างประเทศหรือว่าแค่มาเที่ยวก็ได้ก็เลยคิดไปคิดมาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าถ้าเกิดว่าเราจะมาเที่ยวเราจะต้องมีเงินมากๆเป็นแสนหลักแสนหลักล้านเราถึงจะมาเที่ยวได้
อืม อืม อืม
ด้วยความที่เราเป็นเด็กบ้านนอกไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นเนี่ยค่ะก็เลยหาโครงการโครงการหนึ่งก็ซึ่งเป็นโครงการออแพร์เนี่ยค่ะเราสามารถมาอยู่เมืองนอกได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะแล้วก็มีคนดูแลให้เราเราสามารถมาอยู่เมืองนอกได้อย่างน้อยปีหนึ่งเลย
อืม อืม โอ้
อย่างน้อยปีหนึ่งเลยค่ะอย่างเช่นในประเทศยุโรปอยู่ได้หนึ่งปีในอเมริกาอยู่ได้สองปีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็อยู่กับ host family อยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์เขาก็สามารถที่จะ
ค่ะ
จ่ายค่าเรียนให้เราได้จ่ายค่า กินอยู่ฟรีแล้วก็จ่ายเงินเดือนให้เราด้วยถึงจะไม่ได้เยอะก็เถอะนะคะ
อืมแล้วแล้วตอนมาเราต้องเสียค่าใช้จ่ายค่าสมัครหรืออะไรไหมคะ
เออ ถ้าจริงๆแล้วถ้ามีเพื่อนๆคนไหนอยากมาถ้าจะมาที่เอ่ออเมริกาที่จะไปที่อเมริกานะคะจะต้องมีเอเจนซี่เท่านั้นค่ะเป็นเอเจนซี่ที่เขาดูแล ออแพร์ไทยในอเมริกาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในของยุโรปเราไม่จำเป็นต้องมีเอเจนซี่ก็ได้ค่ะแต่
อืม
เมเอาเอเจนซี่เพราะว่าเราถูก reject วีซ่าจากประเทศอเมริกามาก่อนเรามีความกลัวว่าวีซ่าจะไม่ผ่านแต่จริงๆเราไม่ต้องกลัวเลยค่ะแค่หา
อืม
host เองได้ก็ทำเอกสารมาได้เลยแต่ตอนนั้นซึ่งใช่ค่ะแต่ตอนนั้นซึ่งเมย์ไม่รู้ก็แบบมีเอเจนซี่ไว้เพื่อให้คำปรึกษาเราเขาจะได้เขาจะได้ให้คำปรึกษาเราช่วยเราในเรื่องเอกสารต่างๆก็เลย
เหรอ ตอนนั้นเราไม่รู้ อือฮึ อืม
เลือกที่จะติดต่อกับเอเจนซี่ค่ะก็เสียค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่มากค่ะไปกับ host แล้วก็มาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์เลยค่ะ
โอ้แล้วภาษาล่ะคะ
เรื่องภาษาล่ะคะเมย์ก็เรียนกับโรงเรียนรัฐบาลซึ่งถ้าใครเรียนโรงเรียนรัฐบาลก็ทราบกันอยู่แล้วว่าเราจะไม่ค่อยได้เรียนภาษาอังกฤษเยอะ
อือฮึอือฮึ
ก็จะประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์หรือไม่ก็สองชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่เรามีแรงคือเมย์เป็นสายฝอ
ค่ะ สายฝอด้วยโอ้โหให้ให้ให้อยู่ผมยาว
<laughs> สายฝออยู่แล้วมี <laughs> เป็นสายฝออยู่แล้วมีแรงบันดาลใจที่อยากจะมาเมืองนอกด้วยแล้วก็แบบแรงบันดาลใจสายฝออยากคุยกับฝอก็เลยเรียนเองค่ะเรียนเองใน YouTube ตอนที่ทำงาน
<laughs> เหรอ เหรอ
Starbucks ด้วย
ว้าว
เรียนจริงๆก็ประมาณสามปีทำฝึกทุกอย่างเลยนะคะดูวิดีโอแม้กระทั่งตอนเข้าห้องน้ำตอนพักเบรกที่ทำงานต่างๆนานาแล้วก็คุยกับตัวเองในกระจกคุยกับเพื่อนร่วมงานอะไรก็เป็นเราต้องคิดในหัวเราอย่างเงี้ยค่ะว่าเราต้องเห็นทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษแล้วจะได้เองเลยค่ะภายใน
อือหือ โอ้โห อือหือ
สองสามเดือน
สุดยอด
ถ้าตั้งใจจริงๆจากการดูวิดีโอที่แบบมีพื้นฐานอะไรที่เราเริ่มรู้มากขึ้นแล้วขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
รู้แล้วเราก็จะแบบโดยความที่เราฟังจากที่เราฟังไม่รู้เรื่องเราฟังบ่อยๆเราก็จะรู้เรื่องขึ้นมาเองเงี้ยค่ะ
แล้วเราดู YouTube ของใครบ้างคะ
เอ่อที่มีเป็นขวัญใจเลยก็จะมีเอ่อทีเนตันทีน่าค่ะของพี่ทีน่าที่แกเป็นคนไทยที่แกไปเรียนที่เอ่ออเมริกาเหมือนกันแล้วแกก็ทำ
อื ม
YouTube เป็นขวัญใจเลยยอมรับเลยนะคะว่าพูดได้เพราะวิดีโอแกเริ่มต้นจากดูกันแรกๆใช่ค่ะแล้วเข้าไปดูแกแบบอธิบายแบบชัดเจนมากทั้งคำแสลงคำศัพท์วัยรุ่นคำที่เป็นเอ่อทางการเอ่อทำทุกอย่างเลยค่ะมีบทสอนแม้กระทั่งเขียนจดหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูแล้ว <laughs> ค่ะ โอ้โหเลิศอืมพอเราสมัครไปแล้วเนี่ยนานไหมคะถึงถึงเขาจะตอบรับกลับมา
เป็นออแพร์จริงๆแล้วหนูออนไลน์ไม่นานนะคะประมาณสองเดือน
สองเดือน
ออนไลน์ในเพราะว่าออนไลน์ช่วงสิ้นปีค่ะสิ้นปีสองพัน
อือฮึ
สิบแปด
โอ้
เดือนกุมภาสองพันสิบเก้าก็ได้เป็นออแพร์แล้วค่ะแล้วก็เดินทางเดือนเมษาสิ้นเดือนเมษา
โอ้โห
เนี่ย
รวดเร็วขอวีซ่าอะไรก็
ใช่ค่ะขอวีซ่าไม่นานค่ะขอวีซ่าแค่จริงๆแล้วเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ขอวีซ่าเร็วมากห้าวันเจ็ดวันแต่ของหนูเจ็ด้วันค่ะส่งส่งไปวันจันทร์วันจันทร์ทราบผล
รอ โอ อื
ของ ไอ เอ็น ดี แล้วก็แบบ
ม
approve คือเขา approve จากทางเนเธอร์แลนด์อยู่แล้วเราก็แค่ไปที่สถานทูตเนเธอร์แลนด์ในไทยเพื่อจะรับแค่สแตมป์อะค่ะ
ค่ะ
วีซ่าแล้วก็ได้มาเลย
โอ้ได้รู้ว่าได้มา
ดีใจมาก <laughs> เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ได้ออกนอกประเทศแล้วก็มาไกล
<laughs> ค่ะ
มากถึงยุโรปเดินทางคนเดียวต่อเครื่องคนเดียวก็ตื่นเต้นพอสมควรค่ะ
โอ้ ความคิดว่ามันจะต้องสวยหรูหรืออะไรอย่างนี้พอมาได้มาอยู่จริงๆเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อมีหลายอย่างที่เป็นอ่าทั้งที่คาดหวังแล้วก็ไม่ได้คาดหวัง
อือฮึ
อย่างเช่นเราคาดหวังว่าเพื่อนนะชาวต่างชาติจะเป็นคนที่น่ารักตลอดครั้งเขาก็ไม่ได้น่ารักเหมือนที่เราคิดมาเหมือนในที่เราดูมาจากในหนังในซีรีส์ใน
อือฮึ
<laughs> ต่างๆนานาที่เราเห็นแม้กระทั่งในหนังสืออย่างเงี้ยค่ะบางอย่างมันก็มีทั้งชีวิตอ่าอย่างที่เรารู้มีชีวิตจริงแล้วก็
อือฮึ ชีวิตจริงมันอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมอืมแล้วพอเรามาอยู่กับเขาเรียกอะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้ว
host ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็น
เราทำอะไรบ้างคะหรือเราจะต้อง
เอ่อเป็นออแพร์ค่ะต้องบอกก่อนว่าในเอ่อยุโรปแล้วก็ฝั่งอเมริกาจะติดต่างแตกต่างกันนิดนึงค่ะในอเมริกาคือเราจะต้องทำเลี้ยงเฉพาะเด็ก
อือฮึ
เลี้ยงเฉพาะเด็กไม่ได้ทำงานบ้านเลยเลี้ยงเด็กขับรถไปส่งเด็กที่โรงเรียนทำอาหารให้เด็กป้อนข้าวเด็กดูแลเด็กเนี้ยค่ะอาจจะแบบซักเสื้อผ้าเด็กล้างจานเด็กแต่ไม่ได้ทำของให้
อือฮึ
host ด้วยแต่ที่ยุโรปค่ะเราจะต้องทำทุกอย่างแม้กระทั่งงานบ้าน
อือฮึ โอ
เอ่อซัก้พงซักผ้ารีดผ้าเป็นบ้านเราก็เอาแรงงานพม่ามาล้างจานบ้านเรา
อืม ตอนแรกเราก็ว่ามาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเราว่าไม่ใช่ละสงสัยเป็นแรงงานพม่านี่เอง
<laughs>
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้มีความยากลำบากในการที่จะต้องอยู่กับเขาไหมคะ
ก็เออจะของหนูก็จะมีดราม่านิดนึงค่ะ <laughs> ตอนอยู่กับ host คนแรกเขาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
อืม
เป็นเป็น culture shock ด้วยละมั้งคะแบบเออคือวัฒนธรรมบ้านเรามันแตกต่างบ้านเราบ้านเราคนไทยจะเป็นแบบช่วยแชร์เอ่อชอบที่จะแชร์แลกเปลี่ยนอาหารแบบ
ช่วยเหลือว่างั้นเถอะ
ใช่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแบบถ้าเป็นคนข้างบ้านวันนี้เราทำกับข้าวหม้อใหญ่แล้วแบ่งไปให้
อืม เรียกกันกินใช่ไหมพูดง่ายๆอืม
ใช่ค่ะแต่ที่เนี่ยเขาแบบของฉันของฉันนะก็คือของเธออันนี้ฉันซื้อเธอไม่สามารถใช้ของฉันได้
ไอ้ยะ โอ
อันนี้ของเธอฉันก็จะไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ โอ้
เราอยู่กับเขาได้แค่มีอยู่กับเขาได้แค่สี่เดือนค่ะแล้วก็ย้ายไปอยู่หัวที่สอง
อ๋อ โอ้ยแล้วเราสามารถที่จะย้ายได้ด้วย
ย้ายได้ด้วยค่ะขึ้นอยู่กับกรณีกรณีบางคนอย่างเงี้ยค่ะอ่าก็ย้ายไม่ได้เพราะว่าเราทำผิดกฎ
อือฮึ
นะออแพรหรือเปล่าบางคนเขาไม่ให้รับเงินเกินบางคนเขาไม่ให้ทำงานเกินอย่างเงี้ยค่ะมันขึ้นอยู่ถ้าเกิดว่าเราทำถูก
อือฮึ
host ผิดจริงๆหรือว่าเราแค่ไม่ฟิตกันเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเปลี่ยนได้ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลที่ร้ายแรงแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่า
อือฮึ
host ใหม่หรือว่าเอเจนซี่เก่าหรือเอเจนซี่ใหม่เราอย่างเงี้ยค่ะ จะมีคนรับเราไหม
ค่ะ
ถ้ามีคนรับรองเราก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ส่วนใหญ่เปลี่ยนได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนได้
อ๋อ มีการเปลี่ยน host ใหม่เหรอคะ
ใช่ค่ะ เปลี่ยน host family ใหม่
อืม
ก็ไปอยู่กับ
ค่ะ
host family เอ่อ host ใหม่ค่ะแปดเดือนน่ารักมากใช่ก็เป็นปีหนึ่งพอดี
แปดเดือนโอ้ เราจะต้องทำอะไรบ้างคะที่เราจะต้องอยู่กับเขา
เอ่อก็ต้องเลี้ยงดูน้องทำความสะอาดเหมือนเดิมแต่ host ใหม่ค่อนข้างที่จะมีงานมากขึ้นนิดนึงคนมีน้องคนเล็กอ่ะสองขวบค่ะแล้วก็
โอ้ ค่ะ
คนโตห้าขวบช่วงนี้กำลังดื้อ
หนักเลยใช่ไหม
<laughs> หนักมากเลยค่ะก็อ่างานหนักขึ้นมานิดนึงพอไปอยู่บ้าน host ใหม่แล้วคุยกันได้ทุกเรื่อง
อืม
คุยเรื่องผู้หญิงกับผู้หญิงคุยเขาอนุญาตให้มีหลายๆอย่างเธอจะทำอะไรก็ได้แค่แบบบอกให้เขารู้เฉยๆเราก็เป็นส่วนตัวเราเขาไม่เข้ามายุ่ง
อือฮึ อืม ค่ะ
หรือ เอ่อเขาก็ชอบแบบแบ่งปันก็แบบเหมือนนิสัยคนไทยอย่างนี้ด้วยค่ะแบบชอบช่วยเหลือ ชอบช่วยเหลือซื้อของมาให้ซื้อครีมนู่นนี่นั่นจริงๆแล้วเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันทำให้เราชื่นใจใช่ค่ะแล้ว
อืม เราประทับใจใช่ไหมอืมสรุปก็คือว่าที่เรามาอยู่นี่คือสัญญาหนึ่งปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะในเนเธอร์แลนด์ในอ่าเบลเยียมหนึ่งปีค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแถวยุโรปแถวสแกนดิเนเวียก็จะแบบอยู่ได้สองปีค่ะ
ค่ะ อืม
ประมาณนี้ในอเมริกาก็อยู่ได้สองปีเหมือนกันแล้วแต่เราจะเลือกเราจะอยู่ปีเดียวก็ได้หรือสองปีก็ได้
ค่ะแล้วตอนนี้อ่าพอจบโครงการแล้วยังไงคะ
จบแล้วค่ะ <laughs> จบโครงการแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
มีแฟนค่ะ
อ๋อพอจบโครงการก็มี
<laughs> มีแฟน มีแฟน
family รู้รู้รู้จักกันก่อนหน้าแล้วนั้นแล้ว
อืม อืมรู้จักกันตั้งแต่ beginning ตอนที่มาเป็นออแพร์แล้วค่ะ
อ๋อเอาแล้วเรารู้จักกันได้ไง
ก็เดทกันมาเรื่อยๆมาปิ๊งกันที่นี่ค่ะฉันหาคู่อย่างเงี้ยค่ะก็เดทกันมาเรื่อยๆต่างๆนานาแต่เพิ่งมาจริงจังจริงๆตอนที่แบบไปอยู่กับ
เอา อ๋อ
host ใหม่เพราะว่า host ใหม่อนุญาตให้มีแฟนได้เป็นว่าเป็นเอ่อ serious relationship
อ่ะฮะ
ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
แล้วก็คบกันมาเรื่อยๆจนจะปีหนึ่งก่อนที่หนูจะจบโครงการจบโครงการออแพร์ตอนสิ้นเดือนเมษาช่วงโคโรนาพอดี
โอ้โห
พอตอนเดือนอ่าอ่ากุมภาเดือนสองนะคะเขาก็แบบเขาฉันไม่ให้เธอกลับบ้านนะฉันไม่ให้เธอกลับไทยแน่ๆเขาอยากให้เราอยู่ที่นี่เขาก็ทำวีซ่าให้
อ่ะฮะ อืม เหรอโอ้โหอะไรจะลงล็อก
อยู่ต่อใช่ค่ะ เลยได้อยู่ต่อ <laughs> ไม่ได้แต่งงานนะคะอ่าเป็นวีซ่า partner ค่ะจะคล้ายกันทุกอย่างกับจดทะเบียนแต่งงานเลยแต่เพียงแค่ว่าเอ่อเราไม่ได้เอ่อมี
อือฮึ
ทรัพย์สินร่วมกันแค่นี้อย่างเดียวค่ะที่เหลือเหมือนกันหมดเลยแล้วก็สามารถอยู่กับเขาได้ห้าปีแต่
อืมค่ะ อือฮึ
ในอยู่เนเธอร์แลนด์มันจะต้องสอบภาษาภายในสามปี
อ๋อคือว่าพอหลังจากนั้นเราก็คือเขาก็เป็นคนรับรองให้เราอยู่ต่อซึ่งเราสามารถอยู่ได้ห้าปี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในช่วงห้าปีนี้สามปีแรกหรือว่าภายในสามปีจะต้อง
จะต้อง ภายในสามปีค่ะเราจะต้องเอ่อ
พูดภาษา
พูดภาษาสอบภาษาเพราะว่าในประเทศแต่แต่ละประเทศจะมีกฎหมายไม่ไม่เหมือนกันแต่ประเทศเนเธอร์แลนด์เขาจะให้เราสอบภาษาภายในสามปีเพื่อจะให้เราเรียนรู้วัฒนธรรม
ค่ะ อือฮึ
ต่างๆ culture ของเอ่อของเนเธอร์แลนด์อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศเล็กๆแต่เขามีภาษาเป็นของเขาเองเขาก็เลยอยากให้คนที่เป็นชาวต่างชาติมาอยู่ในประเทศเขารู้จักบ้านเมืองเขาวัฒนธรรมเขาแล้วก็ภาษาเขาก็เลยเป็นกฎหมายขึ้นมาว่า
ค่ะ อือฮึ อืม
ใครที่เขามาอยู่จะต้องสอบเรียนรู้ภาษา
อ๋อ แล้วตอนนี้เราก็เลยต้องไปเรียนด้วยไหมคะเรียนเพิ่มด้วยไหมคะ
ก็จริงๆแล้วหนูได้เรียนตั้งแต่ตอนเป็นออแพร์แล้วค่ะเป็นออแพร์
อ๋อ
เป็นออแพร์เขาให้เรียนด้วย host จ่ายค่าเรียนให้
ค่ะ อ๋อ
แต่ไม่ได้เยอะนะคะจ่ายค่าเรียนเขาจ่ายให้สามสามร้อยสี่สิบตามเงินเดือนเราแต่เออหนูเพิ่งจะไปโรงเรียนได้ไม่นานค่ะแต่ว่าโคโรนามาก่อน
อืม อื
ก็เลย
มโหยแต่แหมขนาดภาษาอังกฤษเขายังเรียนเองได้ไม่ไม่ยากหรอกเนเธอร์แลนด์ที่เขาจะขวนขวาย
หยุด ไม่ไม่จริงหรอกมั้งคะขนาดไปทำงานก็เจอแต่เพื่อนที่คุยภาษาอังกฤษได้ทุกวันนี้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักไปแล้วก็ก็เลย
<laughs> อ๋อ อื ม
อยากเรียนอยู่ค่ะอยากพูดได้แต่ไม่มีแรงบันดาลใจ
อืมแล้วตอนนี้ก็เลยก็เลยเอ่ออยู่ที่นี่ยาวเลยจนถึงห้าก็เลยยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ใช่ค่ะอยู่ที่นี่ยัง ยังไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะเป็นเพราะโควิดด้วยห่างจากบ้านมาปีกว่าๆแล้วตั้งแต่
โอ้ โห อ๋อ อื ม
เมษาปีที่แล้ว
ค่ะรู้สึกยังไงกับกับคนคนที่ประเทศนี้คะโอเคไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านเมืองเป็นไงชอบไหมอะไรเงี้ย
ชอบบ้านเมืองนี้มากค่ะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วพัฒนามากทั้งเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งจิตใจของคนดัตช์อย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนที่นิสัยดีจิตใจดีใช่ค่ะจิตใจน่ารักเหลือถึงเราจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันเจอกันตามถนนก็จะโฮ้ย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ น่ารักเนาะ โฮยใช่ไหม
เหมือน like hi เหมือน hi in English อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> สุดยอดมากเลยค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของสาว เอ่อเมษาสาวเมษาที่เกิดเดือนกรกฎาคม <laughs> ก็เป็นชีวิตที่น่าสนใจมากเพราะว่าคือด้วยความใฝ่ฝันด้วยความตั้งใจใช่ไหมคะก็ทำให้มาถึงจุดนี้ได้ก็อยากฝากอะไรถึงเอ่อเพื่อนๆน้องๆที่แบบโอ้โหมีความสนใจอยากจะมาอยู่ต่างประเทศหรืออะไรเนี่ยจะต้องโอเคคุณจะต้องทำยังไงเตรียมตัวยังไงต้องมุ่งมั่นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะมามาอยู่ถึงจุดนี้เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ อืมมาเป็นถ้าฝากไว้ถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะตั้งแต่อายุ สิบแปด ถึง สามสิบ ปีสามารถมาเป็นออแพร์ได้เราแค่มาหาประสบการณ์ไม่ต้องแคร์ก็ได้ค่ะว่าเราจะได้เงินเดือนเยอะเงินเดือนน้อยแค่ไหนแค่มาหาประสบการณ์ประสบการณ์ หายังไงก็หาไปเถอะใช่ไหมคะถึงเราจะไม่ได้เงินเดือนเยอะก็เถอะเราจะเป็นอะไรที่ได้กำไรมากเลยมาอยู่ที่เมืองนอกสามารถอยู่ได้เมืองอยู่เมืองนอกได้เป็นปีๆมีทั้ง
อืม
ประสบการณ์ใหม่ๆทั้งคนที่นี่มีวัฒนธรรมภาษาต่างๆนานาแค่มาแค่มาเปิดเปิดใจลองมาดูค่ะถ้าเป็นออแพร์แค่เราต้องได้ภาษาได้ภาษาอายุอยู่อายุอายุอยู่ตามเกณฑ์ค่ะระหว่าง
อือฮึ
สิบแปด ถึง สามสิบ ปีขับรถได้ว่ายน้ำได้ต้องขับรถได้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำกับน้องจดทะเบียนสมรสแล้วมีลูกแล้วมาไม่ได้นะคะคือเป็นโครงการโครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมใช่ไหมคะ
รอ ค่ะ
เออเราจะต้องมาดูแลลูกเขา ถ้าเกิดว่าเรามีลูกแล้วเขาก็คือทำไมเธอไม่ดูแลลูกของเธอล่ะเธอจะมาดูแลลูกฉันทำไม
อือฮึ เออ อ่า
ที่เขาไม่ให้ว่าแต่งงานมาได้คือถ้าเกิดว่าคนแต่งงานแล้วมาอยู่ที่นี่ก็คือ
มีภาระเนาะ
จะมีภาระก็แบบห่วงทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
เขาก็เลยเป็น
ม
แบบมีคุณสมบัติแค่อายุถึง อายุถึงพูดภาษาได้แล้วก็ยังไม่แต่งงานเป็นโสดแค่นี้ค่ะ
อืม
ก็มาได้เลย
วันนี้ก็ขอบคุณน้องเมษานะคะที่ได้มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆของการที่จะมาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะซึ่งกว่าเธอจะมาอยู่ตรงนี้ได้คิดดูสิคะแม้แต่เรื่องภาษานะ
ด้วยความยินดีค่ะ
<laughs> ในห้องน้ำยังพูดคนเดียวเลยนะคะท่านผู้ชม <laughs> เนี่ยคนเราถ้ามีความตั้งใจที่จะทำอะไรมันก็ต้องเออมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจถ้าอยากจะได้อะไรแล้วมันก็สำเร็จได้ใช่ไหมคะ
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะคะ แล้วก็
เป็นความยินดีค่ะ
<laughs> ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube Eidsy Easy ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย นี่เมาละ <laughs> นี่ค่ะ เป็นหวานใจนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
<laughs>
What's your name?
Uh, my name is uh, Arne.
ชื่อ
ผมชื่อ
อันนะคะพูด
Arne ครับ <laughs> ตำบักหุ่งเอ่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ตอน ก๋วยเตี๋ยว
เอ่อก๋วยเตี๋ยวเนื้อเสร็จแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บหลาย
What else?
เอ่อผัดไทย
ผัดไทย
เอ่อสุกี้
สุกี้
สุกี้
โอ้โ
Ja.
ชอบกินสุกี้ค่ะคนนี้ชอบ
ห
ต้มยำปลา
กินปลาหมึก
อืมต้มยำปลา
อีหลี
แซ่บหลาย
Maybe.
แซ่บหลาย
<laughs> Heel goed, hè?
Yeah.